สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กระผมศักดิ์อนันต์อนันตสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยาจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ ตั้งใจจะนำสิ่งที่ได้ขับเคลื่อนนะครับ ในเรื่องของการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูในโรงเรียนนะครับ ที่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเป็นงานที่ กระผมเองนะครับ พร้อมกับคณะครูได้ขับเคลื่อนในโรงเรียน แล้วก็ได้จะทำเป็นผลงาน แล้วก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในงาน สองพันยี่สิบ International Forum on Education Leadership นะครับ ได้นำเสนอที่ งานประชุมวิชาการของมหาวิทยาลัยซีหนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นก็คิดว่าพอจะเป็นแนวทางที่ดี ในเรื่องของการขับเคลื่อนการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู นะครับในโรงเรียนนะครับ ซึ่งผลงานดังกล่าวนะครับก็คือผลงานเรื่องการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู สู่การสร้างชุมชนแห่งการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนักเรียนนะครับ หรือ Professional Learning Community to Enhance Independent Study Community นะครับ ซึ่งก็จะขอแลกเปลี่ยนกับทุกท่านดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาทำความรู้จักนะครับกับเรื่องของวิชา ไอ เอส กันก่อนนะครับ วิชา ไอ เอส หรือว่า Less Independent Study นี่นะครับ ก็คือเป็นวิชาที่มีการจัดการเรียนการสอน ในโรงเรียนมาตรฐานสากล ของประเทศไทยนะครับ โดยที่ต้องการมุ่งให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการที่จะทำการศึกษาทำการสืบค้น ข้อมูลนะครับ ในเรื่องที่ตัวเองสนใจหรือในเรื่องที่คิดว่าเป็นปัญหา ที่ต้องการที่จะเข้าเข้าไปแก้ปัญหานะครับ ในลักษณะที่อาจจะเป็น สิ่งที่เราเรียกกันว่าโครงงาน หรือว่าเป็นโครงงานชิ้นเล็กๆ ที่เป็นมินิโปรเจกต์นะครับ ท้ายสุดก็หลังจากนักเรียนได้ทำโครงงานชิ้นงานนั้นแล้วก็มีการนำเสนอ นะครับในรูปแบบ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอด้วยโปสเตอร์ การนำเสนอด้วยวาจา หรือว่าด้วยสื่ออื่นๆ ด้วยรูปแบบอื่นๆ ที่นักเรียนถนัดนะครับ ซึ่งในวิชา ไอ เอส นี้นะครับก็มีการ ในโรงเรียนสพททั่วไปนี้ก็มีการจัด ให้นักเรียนเรียนอยู่ สาม วิชานะครับ ก็คือ ไอ เอส หนึ่ง ไอ เอส สอง ไอ เอส สาม ไอ เอส หนึ่ง ก็เป็นเรื่องของการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ ไอ เอส สอง เป็นเรื่องของการสื่อสารและการนำเสนอ ส่วน ไอ เอส สาม ก็เป็นเรื่องของการ บริการสังคมนะครับ จากงานที่เขาทำมาก็เอาไปสู่ชุมชนสังคมต่อไปนะครับ ซึ่งวิชาเหล่านี้ก็อาจจะถูกจัดอยู่ใน สองภาคเรียนนะครับ โดยที่โรงเรียนผมเอง นะครับ ก็มีการจัดวิชา ไอ เอส หนึ่ง สอง สาม นะครับ อยู่ในชั้นม สอง แล้วก็ม สี่ ทั้งสองภาคเรียนนะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จนครบกระบวนการ แล้วก็ นำไปสู่การนำเสนอผลงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนักเรียนนะครับ โรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยาของเรานะครับ ก็เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ขนาดกลางประจำอำเภอโนนนารายณ์มีจำนวนนักเรียน ห้าร้อยสามสิบเก้า คน มีครูปฏิบัติการสอน สี่สิบ คนนะครับ นักเรียนของเราได้เรียนวิชา ไอ เอส มาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับ เพราะเราบรรจุอยู่ในหลักสูตรมา ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็พบว่าในเรื่องของการนำเสนอโครงงาน หรือว่าการนำเสนอผลงานของนักเรียนเนี่ย ยังไม่มีแบบแผนที่เป็นมาตรฐานที่ชัดเจน ดังนั้นนะครับ ทางผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยาของเรา จึงมีมติตกลงร่วมกันนะครับ ว่าควรที่จะส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือวิชา ไอ เอส เนี่ยนะครับ ด้วยการจัดการเรียนรู้ด้วยบันได ห้า ขั้น หรือที่เรียกว่า five step นะครับ จริงๆเนี่ย ไอ เอส เราสอนแค่ สอง ระดับนะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องการขับเคลื่อนทั้งโรงเรียน เราจึง ต้องการให้ครูทุกคนได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการเอาวิธีการของ ไอ เอส ไปใช้ในทุกๆวิชานะครับ จะได้มีประสบการณ์ร่วมกัน โดยมีเป้าหมายอยู่ สาม ประการนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือต้องการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในวิชา ไอ เอส ให้มีประสิทธิภาพ ประการที่สองก็คือพัฒนาศักยภาพของครูในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการเปิดชั้นเรียน ประการที่สามนะครับ ก็คือการสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ปกครองและชุมชนที่มีต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนนะครับ ดังนั้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ พวกเราทุกคนจึงได้ร่วมกันที่จะใช้ Professional Learning Community นะครับ ในการที่จะสนับสนุนให้เกิด Independent Study Community ของนักเรียนนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ PLC เนี่ยเราก็พอที่จะมีความรู้พื้นฐานกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเรื่องของการที่ คุณครูนักการศึกษาผู้บริหารหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้มาทำงานร่วมกันในการที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และก็ประสบความสำเร็จในเรื่องที่ ทุกคนเห็นร่วมกันว่าจะพัฒนาผู้เรียนตรงนั้นนะครับ โจทย์ของเราจึงเกิดว่าแล้วเราจะใช้ PLC เนี่ย ไปสร้างให้เกิด ไอ เอส ซี ได้ยังไงนะครับ โรงเรียนของเราก็เลยใช้กลยุทธ์ สาม กลยุทธ์นะครับในเรื่องของการที่จะทำให้เกิด ไอ เอส ซี กลยุทธ์ที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ด้วยบันได ห้า ขั้นหรือ five step นะครับ กลยุทธ์ที่สองก็คือเรื่องของการพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า แอล เอส PLC และประการที่สามก็คือการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ทั้งหมดนี้ทั้งสามอันก็เป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาครูนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีการเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ แล้วก็ผลจากการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองก็จะถูกนำเสนอในงานประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จัดขึ้นให้นักเรียนได้มีประสบการณ์ทั้งในเรื่องของการสื่อสารและก็การนำเสนอผลงาน กิจกรรมของเรานะครับก็เริ่มต้นจากการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ เรื่องวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือว่าวิชา ไอ เอส นะครับ ตามหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยจัดการเรียนรู้ด้วยบันได ห้า ขั้น หรือที่เรียกว่า five step นะครับ ทีนี้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หรือที่เรียกว่า five step นี้นะครับ ก็เป็นแนวทางการจัดการเรียนการสอน โดยใช้วิธีการสืบสอบหรือวิธีการสอนแบบโครงงาน ซึ่งประกอบไปด้วยการตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างองค์ความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคมนะครับ ซึ่งทั้ง ห้า อันเนี่ยก็จะช่วยพัฒนาครูให้มีคุณภาพนะครับ อีกทั้งก็จะสามารถทำให้เด็กไทยเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพได้เช่นกันนะครับ ซึ่งในแต่ละขั้นตอนก็มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเรียนรู้ตั้งคำถามหรือขั้นตั้งคำถามนะครับ เป็นการให้นักเรียนเนี่ยนะครับได้ฝึกสังเกตสถานการณ์ ปรากฏการณ์ต่างๆ จนเกิดความสงสัย จากนั้นก็ฝึกให้นักเรียนตั้งคำถามที่สำคัญ รวมทั้งการคาดคะเนคำตอบ ด้วยการสืบค้นความรู้จากแหล่งต่างๆ และสรุปคำตอบชั่วคราวนะครับ ขั้นที่สองก็คือการแสวงหาสารสนเทศ เป็นขั้นตอนของการออกแบบวางแผน เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลสารสนเทศจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ รวมทั้งการทดลอง ซึ่งก็เป็นขั้นที่เด็กเนี่ยได้ใช้หลักการเรียนในเพื่อการออกแบบข้อมูล ขั้นที่สามครับ เป็นเรื่องของการเรียนรู้เพื่อสร้างองค์ความรู้ เป็นขั้นตอนที่ทำให้เด็กเนี่ยได้คิดวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ การสื่อความหมายข้อมูลด้วยแบบต่างๆ ด้วยผังกราฟิก การแปลผลจนถึงการสรุปผล หรือสร้างคำอธิบายเป็นการสร้างองค์ความรู้นะครับ ซึ่งเป็นแก่นความรู้ประเภทที่เป็นข้อเท็จจริง เป็นหลักการ เป็นกฎ เป็นทฤษฎีนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เด็กจะต้องเอ่อทำการสร้างองค์ความรู้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่สี่ครับ ก็คือเรื่องของการเรียนรู้เพื่อการสื่อสาร ขั้นนี้เป็นเรื่องของการนำเสนอความรู้ด้วยการใช้ภาษาที่ถูกต้องชัดเจน แล้วก็ อาจจะเป็นการนำเสนอด้วยวาจาหรือการนำเสนอด้วย รูปแบบอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้าก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้เพื่อตอบแทนสังคมนะครับ ในขั้นนี้ก็เป็นขั้นตอนฝึกให้ผู้เรียนได้นำความรู้ ที่ได้เรียนมานี่ไปใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวม นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นการนำไปนำเสนอหรือไปแก้ปัญหา หรือไปบอกเล่าให้กับ ชุมชนที่นักเรียนได้อาศัยอยู่ ได้ต่อไปนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการตอบแทนหรือว่าการบริการสังคมครับ ครับหลังการจัดการอบรมแล้วนะครับ คุณครูก็มีการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ซึ่ง เราเรียกกันว่า แอล เอส PLC นะครับ กิจกรรมนี้ได้ทำขึ้นเพื่อนำมาทดแทนการนิเทศภายในของโรงเรียน โดยเป็นกิจกรรมทางวิชาชีพที่คุณครูผู้บริหารนักการศึกษาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่ จะได้มาออกแบบการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน จากนั้น ก็ ซึ่งหลังจากการออกแบบ ในลักษณะที่เป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับ ก็จะมีการวิพากษ์แผนการจัดการเรียนรู้ แล้วคุณครูท่านนั้นก็จะเอาแผนการจัดการเรียนรู้นั้นนะครับ ไปปรับปรุงตามข้อเสนอแนะของ เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ในภาพก็คือเป็นทีม เป็นทีมทีมหนึ่งที่เขาจะ ร่วมกันวิพากษ์แผนของคุณครูท่านนั้นนะครับ หลังจากที่ได้นำไป ปรับแก้แล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเปิดชั้นเรียนนะครับ ซึ่งในการเปิดชั้นเรียนนี้ก็จะมีผู้บริหารนักการศึกษา เช่นท่านศึกษานิเทศนะครับ แล้วก็มีเพื่อนครูด้วยกันที่จะเข้าไป ทำการสังเกตการสอนนะครับ ภายหลังจากการสังเกตการสอนเสร็จก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการสะท้อนผลนะครับ ซึ่ง คุณครูที่จัดการเรียนรู้ก็จะมารับฟังการสะท้อนผลในประเด็นต่างๆนะครับ ที่ ท่านศึกษานิเทศที่ผู้บริหารที่กัลยาณมิตรนะครับ คุณครูที่เป็นทำงานร่วมกันนะครับ ได้ไปสังเกตการสอนมาสะท้อนให้กับคุณครูได้รับฟัง ซึ่งคุณครูท่านนั้นก็จะได้ บทเรียนได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และก็สามารถที่จะนำไป ใช้สอนในปีถัดไป ได้อย่างมีคุณภาพครับ หลังจากที่คุณครูได้จัดการเรียนรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นักเรียน ในแต่ละ วิชาที่คุณครูได้จัดการเรียนการสอนนะครับ ได้ทำการมอบหมายให้นักเรียนได้ทำชิ้นงาน หรือว่าโครงงานที่เกิดจากการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนักเรียนที่ตนเองสนใจ นะครับ นักเรียนก็ได้ใช้เวลา นะครับไปในการทำการศึกษาค้นคว้า จนโครงงานของนักเรียนนั้นสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ นักเรียนก็จะจัดทำออกมาในรูปแบบของรายงานการศึกษาค้นคว้า ซึ่งตัวรูปแบบรายงานของเรานี่นะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือเป็นโครงงานลักษณะเหมือนรายงานการศึกษาค้นคว้านี่ประมาณ ห้า หน้า นะครับ ให้นักเรียนได้ทำการสรุปทุกอย่าง นะครับ ตั้งแต่ที่มาความสำคัญวิธีการ ศึกษานะครับ ผลการศึกษาสรุปผลการศึกษาและการนำไปใช้ประโยชน์ทุกอย่างรวมถึงเอกสารอ้างอิงด้วยนะครับ ก็คือให้เสร็จภายใน ห้า หน้านะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องจัดทำให้อยู่ในรูปของ Poster Presentation นะครับ ก็คือเอาทั้ง ห้า หน้าเนี่ยมาออกแบบให้อยู่ใน รูปแบบโปสเตอร์ที่เป็นลักษณะของการนำเสนอผลงานทางวิชาการ ที่มีมาตรฐานนะครับ แล้วนักเรียนผลงานนักเรียนเหล่านั้นก็จะถูกคุณครูคัดเลือกนะครับ เป็นตัวแทนในรายวิชานั้นไปนำเสนอในงานที่เราเรียกกันว่างาน Open House หรือว่างาน ไอ เอส Symposium และผลงานเหล่านั้นนะครับก็จะถูกคัดเลือกไปจัดแสดงในงานประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักเรียนนะครับ ที่เราเรียกว่า Student Sharing Forum นะครับ ในงาน เอ็น เค ดับเบิลยู Open House นะครับ ซึ่งก็มีผลงานที่ผ่านการคัดเลือกในปีนั้น ประมาณ สี่สิบ ผลงานครับ ครับ อันนั้นก็คือในส่วนของนักเรียนนะครับ ทีนี้ในส่วนของคุณครู ถามว่าคุณครูของเราเองเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตอนไหนบ้าง ก็ต้องตอบว่า PLC เองนี่ก็เปิดโอกาสให้คุณครูนะครับ ได้มีการพบปะพูดคุยกัน ตั้งแต่ขั้นตอนของการวิพากษ์แผน ขั้นตอนของการไปสังเกตการเปิดชั้นเรียน แล้วก็ขั้นตอนของการสะท้อนผล นอกจากนี้นะครับ คุณครูก็ จะต้องทำการเขาเรียกว่าไงครับ สรุปเกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่ดีของตนเอง ในเรื่องของการสอนวิชานั้นๆ เรียกว่า best practice ของครูนะครับ ที่ มุ่งเน้นให้ครูนำเสนอ สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือสิ่งที่ครูทำ ประเด็นที่สองก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประเด็นที่สามก็คือข้อคิด หรือข้อเรียนรู้ที่ได้ และก็ประเด็นที่สี่ก็คือสิ่งที่จะทำต่อไป นะครับ อันนี้ก็จะ ออกมาในรูปของรายงานการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูนะครับ รวมถึงที่เป็นลักษณะคล้ายๆว่าเป็น poster presentation ของครูเช่นเดียวกัน ทีนี้ในส่วนของผลการดำเนินการที่เกิดขึ้นนะครับ จากการขับเคลื่อนทั้ง สาม กลยุทธ์ ก็ปรากฏผล ที่น่าชื่นใจนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือนักเรียนของเราในทุกระดับชั้นนะครับ ได้รับการจัด กิจกรรมที่เน้นการลงมือปฏิบัติ หรือที่เรียกว่า active learning นะครับ โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยบันได ห้า ขั้น หรือที่เรียกว่า five step นะครับ นักเรียนมีประสบการณ์ในการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง จนสามารถสร้างสรรค์ผลงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองที่มีคุณภาพ และผลงานที่มีคุณภาพ หลายชิ้นก็ได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอนะครับในงานเปิดโลกวิชาการเปิดบ้านเพื่อการเรียนรู้สู่มาตรฐานสากลของโรงเรียน ในส่วนของคุณครูเองนะครับ เราก็พบว่าคุณครูทุกคนเนี่ยมีแนวทาง แล้วก็มีความมั่นใจในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติที่เรียกว่า active learning นะครับ คุณครูเองก็มีศักยภาพในการพัฒนาตนเอง สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีม และก็มีประสบการณ์ในการเปิดชั้นเรียน มีแนวทางในการพัฒนาตนเองเป็นครูคุณภาพ และเป็นมืออาชีพในการจัดการเรียนรู้ อันนี้ต้องยืนยันชัดเจน เพราะว่าที่ผ่านมาครูเราก็มักจะทำงานต่างคนต่างทำงานนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้ถูกวิพากษ์หรือว่าถูกสังเกตการสอนอย่างครบถ้วนขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพื่อนครูด้วยกันที่ทำงานเป็นทีมนี่แหละที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นมานะครับ ท้ายสุดก็ทำให้คุณครูของเราก็ได้รับการรางวัลนะครับ รางวัล Active Teacher นะครับ จากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning แล้วก็รวมถึงส่งผลให้บางท่านก็ได้รับรางวัล โอ เบก Award ในระดับชาติด้วย ทีนี้ในส่วนของโรงเรียนนะครับ ก็พบว่าจากผลงานที่ได้ขับเคลื่อนมาตลอดปีการศึกษานะครับ ก็ได้ดำเนินการจัดส่งเข้ารับการคัดสรรในโครงการหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะครับ ก็ส่งผลให้ได้รับรางวัลคุณภาพเหรียญเงินระดับภูมิภาค นอกจากนี้ก็ยังส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โรงเรียนก็ยังได้รับทุนสนับสนุนนะครับ ในเรื่องการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมของนักเรียนด้วยกระบวนการ PLC จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา อันเนี้ยทุนเนี้ยได้มาขับเคลื่อนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับ ก็ยังได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สวทนะครับ มาขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถที่จะทำผลงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เชิงสร้างสรรค์ของนักเรียนทั้งโรงเรียนด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวของผู้บริหารเองนะครับ ในส่วนของกระผมเองก็ถือได้ว่ามีรูปแบบการบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพนะครับ และก็ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นตัวแทนผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสพทนะครับ ในการนำเสนอผลงานทางวิชาการระดับชาติ จากการพัฒนาสถานศึกษาในที่ประชุมวิชาการของโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้นำทางการศึกษาที่ยั่งยืนเพื่อประชาคมอาเซียนและประชาคมโลก หรือ ซี บี เอส อี แอล ก็คือสไลด์ที่ผมนำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยซีหนาน มหานครฉงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ และก็ยังได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ รับทุนฝึกอบรมที่ศูนย์ ซี เอ็ม โอ Innotech นะครับ ในหลักสูตร Excellence in School Leadership Program เอส แอล พี ณ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมาด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ จากการนำเสนอที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าหากมีการขับเคลื่อนที่จริงจังแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะส่งผลให้นักเรียนได้รับความสำเร็จ ครูก็ได้รับความสำเร็จนะครับ ผู้บริหารเองก็ได้รับความสำเร็จ โรงเรียนก็สำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือทุกคนทุกฝ่ายได้รับความสำเร็จและก็ความสุขร่วมกันนะครับ ซึ่งก็จากกระบวนการทั้งหมดก็ส่งผลให้ผู้ปกครองและก็ชุมชนนะครับ เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียนมากขึ้น แล้วก็คงจะส่งผลในเรื่องของการได้รับการสนับสนุน และก็โอกาสอื่นๆตามมาอีกมากมายนะครับ จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหัวใจของการปฏิรูปการเรียนรู้อยู่ที่คุณครูนะครับ หากโรงเรียนมีครูดี มีคุณภาพ มีความกระตือรือร้นก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงาน การพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ ส่งผลให้โรงเรียนมีคุณภาพตามไปด้วย ดังนั้นนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สู่การสร้างชุมชนแห่งการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนักเรียนนะครับ จึงเป็นการที่กลุ่มครูผู้บริหารนักการศึกษาและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ได้ร่วมกันแสวงหาแนวทางหรือข้อตกลงร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาและปรับปรุงตนเองให้ผู้รับบริการหรือว่าผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนผ่านการเรียนรู้ด้วยบันได ห้า ขั้น หรือที่เรียกว่า five step นะครับ มีการพัฒนาบทเรียนร่วมกันผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือว่า แอล เอส พี แอล ซี นะครับ มีกระบวนการเสริมแรง มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้จนเกิดผลงานการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองของนักเรียนที่มีคุณภาพ และก็มีการนำเสนอผลงานของนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นจากที่กล่าวมาทั้งหมดก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้เห็นแนวทางนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนการนำเอาการสร้างชุมชนการรู้ทางวิชาชีพ หรือที่เรียกว่า PLC มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจนประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ก็หวังว่าท่านจะได้แนวทางและก็นำเอาวิธีการนำเอากลยุทธ์ที่เราได้นำเสนอนี้นะครับ ไปประยุกต์หรือปรับใช้ในบริบทของตนเอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพในเรื่องของการเรียนรู้ยิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ